สวีดัสสวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์วันนี้พี่หญิงนะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับการแจกฮีโร่สำหรับวันแม่ว่ามีตัวอะไรบ้าง ซึ่ง GM นะคะ อาจจะแจกหรือไม่แจกอันนี้พี่หญิงไม่รู้แต่ว่าปล่อยภาพออกมาแล้วนั่นก็คือภาพนี้เลยค่ะฮีโร่ที่จะแจกนะคะ ก็จะมีหนึ่งเลย carry นี่เลยค่ะไวโอเลตที่เราจะแจกกันนะคะ ในส่วนตัวที่สองนะคะที่จะแจกนั้นก็คือ เจ้าแม่กาลีกาพืออยู่ไหนเอ่ยนี่เลยค่ะ ตัวที่สองเป็นกาลีกาพรือคุณแม่นี้เลยค่ะ ในส่วนตัวที่สามก็จะเป็นคุณแม่รอเรียวของเราไว้ไม่ใช่นินาตยานี่เลยค่ะ รอเรียวของเราอันนี้ก็อาจจะแจกในวันแม่นะคะ ซึ่งทุกปีนะคะ GM ก็แจกอยู่แล้วแหละ ปีเมื่อก่อนก็แจกปีนี้ก็จะแจกอีกแน่นอนสำหรับตัวตัดภัยนะคะ ก็จะเป็น คุณแม่อีลูเมียอยู่ไหนเอ่ยอ้าว โอเค นี่ไง นี่คุณแม่อีลูเมียนะคะ และคนสุดท้ายนะคะที่มีรูปร่างเป็นเงา นั่นก็คือเป็นใครไปไม่ได้เลย ก็คือ The Wonder Woman อยู่ไหนเอ่ย เออหาก่อนแป๊บหนึ่งนะ อืม นี่ไง Wonder Woman นี่เลยค่ะ เป็นคุณแม่ตัวสุดท้ายที่อาจจะแจก อ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะพามาดูกิจกรรมทั้งหมด ที่ GM จะแจกว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อ่า เปิดให้เล่นฟรีนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ในระยะวันที่ สิบสอง สิงหาคมถึง สิบสี่ นะคะ เปิดให้เล่นฟรีฮีโร่เหล่าตัวแม่ ซึ่งฮีโร่ผู้หญิงทั้งหมดนะคะ ก็จะเปิดให้เล่นฟรีทั้งหมดเลย สอง นะคะ ก็จะเป็นการล็อกอินรับกรอบโปรไฟล์ฟรีนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาวันเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าลืมไปล็อกอินเพื่อรับกรอบโปรไฟล์ฟรี ก็จะเป็นกรอบนี้เลยค่ะ อันดับที่สามนะคะ เป็นกิจกรรมวันแม่ combo combo คอมจอยนะคะ วันแม่เดี๋ยวพี่หญิงไปดูให้นะว่ามันเป็นแบบไหนอะ สักครู่นะคะ อ๋อ นี่เลยค่ะ พี่หญิงรู้ละ กิจกรรมวันแม่เจ็ด combo นั่นก็คือเรานำดอกมะลินะคะ มาแลก skin ที่กำหนดนะคะ ก็จะมี skin ของดอกบัวลิลิน่า skin ของคุณแม่ลอเรียว แล้วก็ skin ของคาเฟนี่ แล้วก็ซีนิเทีย แล้วก็เด็กตรานะคะ ในส่วนของวันที่ สิบ สิงหาถึง สิบสี่ นะคะ พบกับกิจกรรมแม่ฉันปังเวอร์นะคะ แจกรางวัลสูงสุด skin สิบ รางวัลก็สามารถเข้ามาร่วมลุ้นและก็ร่วมเล่นได้ที่เพจ Garena rov Thailand เลยค่ะ กิจกรรมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ วันที่ สิบสอง นะคะ อาจจะแจกฮีโร่ แล้วก็ล็อกอินวันที่ สิบสอง นะคะ รับกรอบโปรไฟล์ฟรีวันเดียวเท่านั้น แล้วก็วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะคะ เราก็เก็บรวบรวมดอกมะลิ แล้วก็สามารถนำมาแลก skin ที่กำหนดได้ แล้วก็วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็จะมีรางวัลมาให้เล่นสูงสุด ระดับ ultimate กันเลยทีเดียว โอเคค่ะ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่พี่หญิงจะมาแจ้ง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ บ๊ายบาย